ให้เสียงภาษาไทยโดย คนจริง ๆ
มีความสุขเสมอ เวลาอยู่ข้างกันถึงสูงชัน ทุกวันฟันฝ่าไป แม้ว่าจะแสนนาน หรือมันจะแสนไกลยังคงต้องไป ทุกคนล้วนมีหวัง
โอ้มาสาย
เครื่องดื่มที่บนอาคารเรียนนะครับ
นี่นายนายขอทำทางหน่อยห้องนี้ไป
เดี๋ยวรอ
Oh baby.
แล้วก็ action ตอนคนคู่กันเลย
มาโรงเรียนมาแล้วทำไมถึงมาสาย
ขอโทษครับที่มาเรียนสายวันแรก เฮ้ยที่ฮะเออใช่มีอะไรป่ะ
Ooh.
เฮ้ยหมีตรงนี้ว่างไม่ว่างอ่ะ เอ้าไม่ว่างเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาที่อื่นนั่งได้
เฮ้ยล้อเล่นมานั่งตรงนี้
อ๋อโอเค
นะครับเด็กใหม่
ไม่ครับเด็กเก่า
ใช่แล้ว
โอเค
อยากไปที่ไหนไหมครับไปทุกที่นะครับ
ผมก็ดีเพิ่งมาใหม่แนะนำเรียนหน่อยสิ
ที่แรกนะครับจับไปเลยห้องน้ำ ครับทำไมครับชั้นแรกครับระบบเซ็นเซอร์ของเราสุดยอดมากเลยครับโอ้ไปดูไหมครับมาจัดครับ ออกไปด้วย
โอเคนะครับ ที่แรกรู้สึกว่าจะเป็นหอประชุมนะครับ เขากำลังประชุมกันอยู่ ซึ่ง ก็ปล่อยๆมันไปนะครับ อย่าไปสนใจอะไรมาก อันนี้จะเป็นตึกห้าที่เรียนห้องวิทย์กับตึกหนึ่ง เอ้าเร็วจุงเบย อันนี้ตึกสอง ตึกสาม ตึกสี่ เอ๊ะ เดี๋ยวทำไมป้ายตึกสามหาย ช่างมันเถอะครับ ต่อไปนะครับ เป็นตึกหกที่ใช้เรียนห้องช่างกันนะครับ อันนี้เป็น ดนห้องดนตรีนะครับ ซึ่งปิดอยู่ อันนี้จะเป็นห้องสมุด เขาปิดก็ไม่ต้องเข้านะครับ อันนี้จะเป็นกีฬานะครับ บาสมีให้ดูแค่นี้ครับ บอลยืมเขาไม่ได้ อดเล่นให้ดูครับ อ่า ชูจุดโทษนะครับ ชูลงไหม ไม่ลงครับ พลาดไปอย่างน่าเสีย
ถือว่าค่อนข้างมากพอแล้วนะครับน้ำอยู่นู่น ขึ้นห้องกันดีกว่า มิวกี่โมงแล้วอ่ะ กี่โมงแล้ว เที่ยงกว่าแล้ว เที่ยงแล้วเหรอไปกินข้าวเลยปะ ฮะ พอแล้วไปกินมีก๋วยเตี๋ยวป่ะพาไปแดก ถึงแล้วจะกินหรือเปล่า ถึงแล้วจะกินหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่ค่อยยังไม่ใหญ่หิวไม่ค่อยแดก มันดีจังเลยที่ภาค
Oh, baby. Yes!
มีความสุขเสมอ เวลาอยู่ข้างกันถึงสูงชัน ทุกวันฟันฝ่าไป แม้ว่าจะแสนนาน หรือมันจะแสนไกลยังคงต้องไป ทุกคนล้วนมีหวัง
우리 지금부터 시작이야. 우리 모은 꿈이 하나 된 이곳 Love forever change. Go for the love.
길 잃은 안개 숲속 사이로 소리 없이 걸어가도 제자리 저 슬픈 쌓인 탑 주위 맴돌고만 있어요. 가녀린 한줄기의 바람소리 다가와 아른하던 안개빛이 걷히며 날 어디선가 바라보며 안겨주는 너의 미소 아득히 첨첨 다가오는 나의 친구 그렇게 네가 난 그리웠는데 사이로 긴 기다림에 지쳐가던 눈물들 기쁨이 되고 밤새 꿈꾸며 어딘건지 희망찬 초록의 나뭇잎처럼 가요 저 아침 햇살을 찾아서 우리 바람 타고 달려요.
소중함 버려지지 말아요 그대 어 슬플수록 돋아나는 용기 어 한 줄기 희망 그 속에 핀 간절한 바람에 우리의 소망 바람을 가른 불빛 소리 꿈결과 강을 건너 산울림 우멀과 먼저 찬란한 우리 이야기가 시작되는 시간들.
가만히 안개비가 내려도 헤매이지 않을래요. 함께면 우리는 항상 함께하는 길이 같을 테니까.